สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้ได้รับพัสดุค่ะ พอดีสั่งกล้วยด่างมานะคะ เรามาเปิดดูเลยค่ะว่าเอ่อต้นเขาจะประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ คือต้นกล้วยด่างนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นลายทหารนะคะ ลายแดงเขียวค่ะ นี่ค่ะ มีรากติดมาด้วยค่ะ มาปลูกกันเลยค่ะ กระถางก็จะใช้กระถางไซส์ สิบสอง นิ้วนะคะ ดินก็จะเป็นดินถุงค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมดินเตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมปลูกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกเสร็จเราก็รดน้ำค่อยชุ่มนะคะ ต่อไปก็จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูเวลาที่เขาแตกใบอ่อนขึ้นมานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ